ขอน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพ นมัสการไปยังพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเจ้าวาดวัดธรรมมงคล ขอกราบคารวะนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านทุกนามพระภิกษุสามเณรขอเจริญสุขเจริญพรไปยังสาธุชนญาติโยมผู้ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ สำหรับวันนี้ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบรรลือธรรมกับอาตมาภาพพระบรรลือปาวโลและอาจารย์พระอาจารย์ไพโรจน์โอภาโสครับผมกราบนมัสการพระอาจารย์ไพโรจน์ครับ
นมัสการครับผมครับ
เอาละวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่บรรยากาศเย็นดีพอสมควร
ลมแรงพระอาจารย์
ลมแรงนะครับ
ครับ อยากจะบอกพระอาจารย์บรรลือว่าลำปางหนาวมาก
แต่ลำพังเนี่ยเหงา
เหงาที่สุด <laughs> ครับผม
ครับท่านผู้ชมนะครับเวลานั่งฟังเราสองรูปพูดคุยกันอยู่เนี่ยนะครับท่านอย่าเปิดลำโพงมันเสียงดังนะครับ
ครับ ทำไมครับผม
อยู่หน้าลำโพงมันเสียงดังไงครับแต่ถ้าอยู่ลำพังเนี่ยมันเหงานะครับ
โอ้ ปวดเหลือเกิน
เล่นมากี่รอบแล้วครับ
9 2 18 ครับ
อ่ะ ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่อยากจะฝากไปสัมพันธ์ญาติโยมทุกท่านนะครับก็คืองานลักขีบวชชีหมื่นคน
ครับผม ครับ
ที่จะเกิดขึ้นภายในเดือน
มกรา
มกราคมพุทธศักราช
ครับ
2557 นี้
ครับ
นะครับเป็นงานเจริญฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 95 ปี
95
95 ปีของพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณพระอาจารย์หลวงพ่อของเรา
ครับ ครับ ครับ
นะครับดังนั้นแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพรสาธุชนญาติโยมมาร่วมงานกันเยอะๆนะ
ครับ อยากจะ พูดเกี่ยวกับศัพท์ในทางพระพุทธศาสนาคำหนึ่ง
อย่างเช่น
คำว่าปาปมุตติหรือคำว่าปาปมุตติ
ครับ
ปาปมุตติแปลว่าผู้ที่ พ้นจากบาป ผู้ที่พ้นจากบาป ผู้ที่พ้นจากบาปในพระศาสนานี้มีอยู่3ประเภท
มีอะไรบ้างครับ
ตีซะ4ประเภท
ครับ
1เด็กผู้รู้ เด็กผู้หารู้เดียงสาไม่ได้
ครับ
คือเด็กทารก ทำอะไรก็ไม่ผิด
ครับ
ว่าอย่างนั้นเถอะคนที่เรียกว่าปาปมุตติแปลว่าผู้ที่ทำอะไรก็ไม่ผิด
ครับ
ประเภทที่2บุคคลผู้ที่ชราภาพเกินกว่าอายุ90ปีไปแล้ว
ครับ
อย่างนี้ก็เรียกว่าปาปมุตติแปลว่าผู้พ้นจากบาป
ครับ
ประการที่3คนบ้า คนบ้านี่ทำอะไรก็ไม่ผิด
ครับ
เพราะว่าเขาหาสติไม่ได้แล้ว
ครับ
ประการสุดท้ายเรียกว่าพระอรหันต์ พระอรหันต์แปลว่าผู้พ้นจากบาปเสียแล้ว
ครับ
ทำอะไรท่านก็ไม่มีนรกเป็นที่หวังเสียแล้ว
ครับ
จึงเรียกว่าปาปมุตติแปลว่าผู้พ้นจากบาป พระเดชพระคุณหลวงพ่อเรา จำเริญการผ่านวัยมาเป็นผู้เป็นรัตตัญญุการปีนี้ก็95พรรษาการเข้าไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับเป็นปาประมุต
ครับนั่นเรียกว่า
ต้องเรียกว่าเป็นหลวงปู่ได้แล้วแต่ว่าหลวงพ่อ
ครับผม
มันเรียกหลวงปู่ไม่สนิทใจมันเรียกหลวงพ่อเนาะ
ใช่ครับ
มันพ่อเราเหมือนยังมีคำว่าพ่อขั้นกลาง
ครับ
ก็เลยเรียกหลวงพ่อหลวงพ่อ
อืม
อายุ ถ้าจะบอกนะ90ปู่ผมเกิดพร้อมกันกับล้นเกล้าในหลวงปีเดียวกัน
อืม
ยังเรียกว่าปู่แล้วครับ
ครับ
นี่ก่อนปู่ผมไม่รู้กี่สิบปี
ครับ
เรายังเรียกว่าพ่ออยู่
มีโยม คนหนึ่งท่านพระอาจารย์
ครับ
คือครูบาอาจารย์ที่ท่านทำการสอนสมาธิอยู่ในวัดเรามีสองรูปก็คือหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานะครับสองพระอาจารย์พระครูประหลัดมงคลวัฒน์
ครับ โอ้ครับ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 
ก็คือพระอาจารย์พระอาจารย์
พระครูปลัดสุพล
สุพลของเรา
ครับครับครับ
แล้วทีนี้เนี่ย โยมครูสมาธิบางคนนะเคารพหลวงพ่อมากรักหลวงพ่อมากเรียกหลวงปู่
ครับ
พระอาจารย์พระมหาสุพลเนี่ยเรียกหลวงพ่อ
เข้าท่าเหมือนกัน
แล้วทีนี้เนี่ย
ครับ
ถามผมว่าพระอาจารย์
ครับ
หลวงพ่ออยู่ไหม
<laughs>
หลวงพ่อไม่อยู่นะหลวงพ่อท่านไปสอนสมาธิแคนาดา
ครับ <laughs>
แล้วหลวงปู่ล่ะ
อ่า
หลวงปู่อะไรโยม ก็หลวงปู่วิริยังไง
อ่า
ที่โยมพูดว่านี่หลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรก็หลวงพ่อสุพลไง
อ่า
ก็เลยงงว่าโยมจะเรียกใครยังไงดี
ใช้คนละศัพท์คนละอย่างกันครับแต่ก็ถือว่าเป็นคำเรียกที่ให้ความเคารพครูบาอาจารย์
ครับ ครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ
ครับอย่างนั้นก็ถือว่าเป็น สมควรไหมสมควร
ครับ
เพราะว่าพระเดชท่านอาจารย์ท่านก็ อายุสมควรเป็นหลวงพ่อแล้วล่ะ 40 กว่าแล้ว
เป็นหลวงพ่อ นะครับ
ครับ ถ้าเป็นชาวบ้านเราก็พระอาจารย์วัยทองแล้วเนาะ
ครับ
40แล้วอย่าไปพูดเสียงดังนะอาจารย์จะได้ยิน
ครับเผื่อท่านฟังอยู่นะครับ
<laughs> ฟังอยู่
ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับอาจารย์
ไม่มีอะไรทำแล้วนะ
ครับ
ยังจิบน้ำชานินทาเจ้าวาดกันซะแล้ว
ครับ
แต่ความจริงนะพระอาจารย์ท่านอาจารย์บรรลือ
ครับ
พระนี่เป็นบุคคลพิเศษ
บุคคลสาธารณะหรือเปล่า
เป็นบุคคลผู้ไม่มีเมีย
อืม
แต่มีลูก
ครับ
เป็นบุคคลผู้ไม่มีข้าวปลูกแต่ก็มีข้าวกิน
ครับ
ครับฉะนั้นลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
ครับ
พระเนี่ยก็อาจารย์อีก40กว่าปีแล้วควรจะเป็นหลวงพ่อได้แล้ว
อืม ครับ
องค์หลวงพ่อ95แล้วควรจะเป็นหลวงปู่ได้แล้ว
ครับ
แต่หลวงพ่อไม่ยอมเป็นหลวงปู่
อืม
อย่าไปเล่าหลวงพ่อฟังล่ะ
ครับ
<laughs> คือมีครูบาอาจารย์ทางนครพนมเอาไม้เท้ามาถวาย
ครับ
กับนิมนต์องค์หลวงปู่ใช้ให้หน่อย
อืม
ท่านก็อุตส่าห์เมตตาใช้จนมาถึงหน้าศาลาท่านก็หันกลับมาถามลูกศิษย์ว่าคือไหมท่านว่าไม่คือครับหลวงพ่อนั่นแหละ
ครับ อืม
แต่เห็นหลวงพ่อเนี่ยอย่างหนึ่งคือท่านไม่ยอมแก่
ครับ
ทำไมท่านถึงไม่ยอมแก่เพราะท่านยังเป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์
ครับ
หลวงพ่อยังนำลูกศิษย์เดินธุดงค์ดอยอินทนนท์อยู่ทุกปี
ครับ
ถ้าตัวท่านเองไม่นำลูกศิษย์ก็ไม่มีกำลังใจใช่ไหมครับ
ก็จะมี ครับ ครับ
ฉะนั้นหลวงพ่อก็นำแต่ว่าก็ผลัดเปลี่ยนกับท่านอาจารย์
ครับ
คืออย่างเดือนหน้าหนาวท่านอาจารย์จะขึ้นถ้าหน้าร้อนหลวงพ่อจะขึ้น
ครับ ครับ
ครับเหมือนกันว่าท่านก็ยังเดิน ในระยะทางไกลๆหลายภูเขาให้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับลูกศิษย์อยู่
นั่นแหละครับเรียกว่าเป็นผู้นำที่แท้จริงเลยนะครับเป็นผู้นำทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนำทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ ครับ นั่นท่านครองตน
ครับ
ท่านครองคนท่านครองงาน
ครับ
ผมเห็นหลวงพ่อแล้วผมนึกถึง <coughs> อานิสงส์การเดินจงกรม
อืม
ถามพระอาจารย์บรรลือผู้อยู่ใกล้
ครับ
มีวันไหนไหมที่ไม่เคยเห็นหลวงพ่อเดินจงกรม
ไม่มีครับท่านเดินทุกวันเลย
เดินวันละเท่าไหร่พระอาจารย์
วันละ3 รอบเลยนะเช้ากลางวันเย็นเลยนะ
เดินเช้ากลางวันเย็นเลย
ครับ
ครับสมัยก่อนผมเคยได้ยินแต่ว่าหลวงปู่ขาวนี่เดินวันละ6 ชั่วโมง6 ชั่วโมงนี่
อืม
ผมก็แปลกใจว่าโอ้ครูบาอาจารย์ยิ่งอายุมากๆท่านยิ่งเดินจงกรม
ใช่ใช่ใช่
เดินจงกรมหนึ่งทำให้เป็นผู้มีอดทนมีความอดทนเดินทางไกลได้ดี
ครับ ครับ ครับ
สองเป็นผู้มีอายุยืน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ข้อที่สามยกตัวอย่างง่ายๆคร่าวๆก็คือว่าสมาธิที่เกิดจากเดินจงกรมเนี่ยจะตั้งอยู่ได้นาน
ครับ
ครูบาอาจารย์ผู้เดินจงกรมอยู่บ่อยๆ
อืม
ท่านจะมีอายุยืนครับ
ครับ
ฉะนั้นหลวงพ่อนี่เป็นเครื่อง พิสูจน์ได้อย่างดีเลยว่าบุคคลผู้เดินจงกรมอยู่เป็นประจำอยู่เป็นนิจ
ครับ
ย่อมมีอานิสงส์ข้อหนึ่งก็คือทำให้อายุยืน
อืม
95 ปีพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังแข็งแรง
ครับ
ยังไปได้มาได้ยังเดินทางได้
ครับ
นั่นคือ
ผู้เจริญแล้ว
ข้อพิสูจน์ ท่านเป็นผู้เจริญ
ผู้เจริญก็คือผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะแล้วก็พละกำลัง
พละ ครับ
ครับ
เจริญด้วยวัยเจริญด้วยใจเจริญด้วยสติปัญญา
ครับ ครับ ครับ
ครับอย่างนั้น
นะ ครับดังนั้นแล้ว
ก็อย่าลืม
อย่าลืมอย่าลืม
วันที่
วันที่ 7วันที่7 เป็นงานนี่แหละทำบุญอายุวัฒนมงคลพระเดชพระคุณ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ เลื่อนไปอีกเป็นวันที่10 11 12แล้วก็13
เว้นจากวันที่7ไปก็จะเป็น
งานละขี
วันนาลขีก็คือวันที่ 10 11 12 13นี่
บวชชี ครับ ครับผม
คือสวดอิติปิโสแสนจบบวชชีหมื่นคน
ครับ ครับ
ครับ
อืม
ดังนั้น บางคนท่านพระอาจารย์ บางคนว่า ปีนี้มีโอกาสมาแต่ปีหน้าไม่ได้มา
อืม
ไม่มีชีวิตอยู่ให้มา
ครับ
เรามีวันนี้เรามีเวลานี้เรามีโอกาสนี้ควรจะมา
ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีแก่เราหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมครับ
ดังนั้นไม่ควรพลาด
ไม่ควรพลาดอย่าพลาดและห้ามพลาด
แน่นอน ครับ
ครับผมเข้าเรื่องของเราว่า
วันนี้ธรรมะที่จะนำเราไปสู่ <coughs> ความหรือว่าตั้งความเพียรนะครับไว้เป็นหลักนะพระอาจารย์
ครับ
ตั้งความเพียรไว้เป็นหลักนั่นก็หมายความว่า ประการแรกนะครับ สังวรประทาน
ครับ
ก็คือสังวรประทาน
สังวรประทาน
ครับก็คือไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน
ครับ
ประการที่สองครับพระอาจารย์ปหานประทาน
ครับ
ก็คือเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับประการที่สามครับภาวนาประทาน
ครับ
เพียรให้กุศลให้เกิดขึ้นในสันดาน
ครับ
แล้วก็ประการสุดท้ายครับพระอาจารย์ครับประการที่สี่อนุรักขณะ อนุรักษณาประทาน
ครับ
นะครับก็คือเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม
ครับ
นี่เป็นกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่ง
เป็นกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งพระอาจารย์
กระบวนการแรกว่าไงครับอาจารย์
พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง <coughs> อย่างนี้นะพระอาจารย์พระองค์ทรงคิดเป็นองค์รวม
ครับ
เข้าใจพระเจ้าทรงคิดเป็นองค์รวมถ้าจะพูดถึงเรื่องประธานต้องโยงไปถึงกับธรรมะอีกข้อหนึ่ง
คือ
ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ที่วัดเวรุวันกลันทกะ
นี่ว่าปาสถาน
<laughs> ต่อให้ครบ
ครับ
อยู่ที่เมืองราชคฤห์ในวันเพ็ญเดือน3กลางเดือนวิสาขะ
ครับ
ท่านพูดถึงเรื่องอะไร ท่านพูดถึงเรื่อง โอวาทปาติโมกข์
ครับ
หนึ่งในโอวาทปาติโมกข์ที่พระเจ้าท่านพูดหลักๆมีอยู่3อย่าง
ครับ
สัพพะปาปัสสะอะการนัง
ครับ
การละความชั่วทั้งปวง
ครับ
กุศลสูปสัมปทาการทำความดีให้ถึงพร้อม
ครับ
สจิตตปริโยทปนังการทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใส 4อย่างนี้3อย่างนี้เป็นธรรมะเป็นหัวใจที่พระเจ้าทรงสอน
ครับ
ครับทีนี้ ในคำสอน3อย่างนี้แยกออกมาเป็น2อย่างใหญ่ๆ
เช่น
<coughs> 1. วัตตคามินีปฏิปทาคำสอนให้คนอยู่ในวัฏสงสารอย่างปกติสุข
ครับ
คำสอนนี้ได้แก่การละชั่วและการทำดี
ครับ
ข้อที่2วิวัตตคามินีปฏิปทาคำสอนที่สอนให้คนออกจากวัฏสงสารวิวัตตานี่ออกจากวัฏสงสารคือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์
ครับ
กระบวนการที่พระเจ้าทรงคิดเป็นองค์รวมตัวนี้
ครับ
ผมยกมาต่อว่ากระบวนการ นี้แยก เมื่อพระพุทธเจ้าท่านคิดเป็นองค์รวมอย่างนี้มาแยกเป็นกระบวนการได้คือประธาน4อย่าง หนึ่ง
ที่เราจะพูดกันอยู่เนี่ย
ที่เราจะพูดกันอยู่เนี่ยจำง่ายๆก็คือเพียร
ครับ
ละบาปที่เกิดขึ้น
ครับ
เพียรป้องกันบาปไม่ให้มันเกิดขึ้นแก่ตัวเรา
ครับ
เพียรละบาปเก่าที่มันมีอยู่แล้ว
อืม
เพียรรักษาความดีที่มีอยู่ในหัวใจ
อืม
และจงเพียรสร้างความดีใหม่ให้บังเกิดขึ้น
อืม
4อย่างนี้เรียกว่าประธานแปลว่าการ ธรรมะที่ควรจะทำไว้เป็นพื้นฐานในใจ
ครับ
ที่เราจะอยู่ในวัฏสงสารนี้ได้อย่างปกติสุข
อืม
บุคคลนั้นจะหมดโอกาสขอแสดงความเสียใจไว้ได้เลย
อืม
ถ้าท่านทำประธาน4ข้อนี้ได้อย่างบริบูรณ์ท่านจะหมดสิทธิ์ตกนรก
ครับ
ครับถือว่าท่านสละสิทธิ์ขอแสดงความเสียใจกับท่านได้ล่วงหน้าได้เลยครับ
อืมครับ
ดังนั้นตัว4อย่างเนี้ยข้อที่1ว่ายังไงนะพระอาจารย์
สังวรประทานสังวรประทานก็คือเพียรระวังไม่ให้บาปนี่เกิดขึ้นในสันดาน
ครับ ครับ
อะไรที่จะเป็นบาปเราก็ต้องระวังใช่ไหมพระอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ
ปาปะแปลว่าความชั่ว
ครับ
สันดานสันดานเนี่ยพระอาจารย์ สันดานแปลว่าความสืบต่อ
อืม
อะไรที่มันจะเราจะเก็บไว้ให้มันนอนเนื่องอยู่ในหัวใจเราเพียรระวังมันอย่าให้มันเกิดขึ้น
อืม
พระอาจารย์ผมอยากจะพูดคำหนึ่งคือว่า ทุกอย่างในโลกนี้ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์
ครับ
พระพุทธเจ้าทรง มอบไว้ให้เป็นมรดก มอบไว้ให้เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นมรดกเป็นพินัยกรรมสุดท้าย
ครับ
คือคำว่าไม่ประมาท
อืม
ใช่ไหม
ครับ
สังขารทั้งหลายทั้งปวงมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
ครับ
ขยะวยะธรรมาสังขาราอปมาเทนะสัมปาเทธาติ
อืม
คือ สังขารทั้งหลายทั้งปวงมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ให้ของผู้อื่นด้วยความไม่ประมาท
ครับ
คำว่าไม่ประมาทตัวนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงมุ่งเน้นสู่เรื่องอะไร
อืม
พระพุทธเจ้าทรงมุ่งเน้นสู่คำว่าสติ
ครับเป็นหลัก
สติเป็นหลักพระอาจารย์พระไตรปิฎกทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ถ้าขาดตัวคำว่าสติตัวเดียวเลิกเลย
อืม
พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้ง 45 พระชนษา 45 ปีก่อนพระองค์จะปรินิพพานตั้งแต่พระองค์ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใต้ควงไม้สีมหาโพธิ์
ครับ
เมื่อขาดคำว่าสติคำเดียวไม่ต้องพูดกันเลย
ครับ
เพราะสติเป็นธรรมะชั้นสูง
อืม
สติเป็นพระราชาของธรรมทั้งปวง
ครับ
เมื่อพระราชาเสด็จไปที่ใด ย่อมมีข้าราชบริพาร ย่อมมีพระบรมวงศานุวงศ์ย่อมมีกรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนาย่อมมีพ่อค้าประชาชนไปโดยเสด็จติดตาม
ครับ
ถ้า พระสติเสด็จไปที่ใดธรรมะทั้งหลายทั้งปวงย่อมโดยเสด็จพระราชกุศลซะด้วย
อืมเสด็จพระราชกุศล
ของพระสติ
ครับ
ครับโดยเสด็จพระราชกุศลหมายถึงว่า โพชฌงค์ก็เกิดจาก
อืม
คือก็ถ้าเรามีสติโพชฌงค์ก็รวมอยู่ในสตินั้น
ครับ
ครับเหมือนรอยเท้าทั้งหลายทั้งปวงย่อมรวมลงอยู่ที่รอยเท้าช้าง
อืม
เพราะรอยเท้าช้างนี่ใหญ่ที่สุด
ครับ
แล้วรอยเท้าอื่น ถึงแม้ว่าจะเหยียบไปกี่ร้อยกี่พันรอยเท้าก็ สุดท้ายถ้าช้างมาเหยียบทีเดียว
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยหายไปเป็นรอยเท้าช้างหมดเลย
ครับ
สติเสด็จมาเมื่อไหร่ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงที่เราว่ามาทั้งหมดก็จะไปรวมอยู่ในตัวเดียวกันเลย
ตัวสติ
ตัวสติเลยฉะนั้น
ครับ
ถ้าเราจะเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ควรจะตั้งสติขึ้นมา
อืม
สี่ข้อนี้สติเป็นตัวหลัก คือถ้าเมื่อเรา ตั้ง ว่าเราจะละบาปที่มันอยู่ในความชั่วที่มันอยู่ในหัวใจของเราเราจะละออกพึงตั้งสติขึ้นมา
อืม ครับ
เมื่อความคิดมันเกิดขึ้นว่าสิ่งนี้มันไม่ดีละมันออกพิจารณามันให้ถ่องแท้โดยใช้โยนิโสมนสิการแล้วละมันออก
อืม ครับ
อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมานอนเนื่องอยู่ในสันดานนอนเนื่องอยู่ในจิตในใจของเราพอมันฟุ้งขึ้นมาเราก็ละโดยใช้โยนิโสมนสิการตั้งสติให้รู้ตัวมันไว้
ครับ ครับ
อย่างนั้นเราจะสามารถละ บาปเก่าออกได้ครับอาจารย์
อืมละ
ละ
คือเพียรละ
ของเก่า ครับ
ครับ
ต้องเพียรนะพระอาจารย์
ครับ
วิริเยนะทุกขมะเจติ
อืม
คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร
ครับ
ครับความเพียรความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละครับ
เจริญพร ครับผม
ครับ
ทีหลังจะเล่นมุกช่วยยกมือด้วยนะ
ครับผม
ไม่เข้าใจนิมนต์ต่อครับ
ครับ อ่ะเมื่อกี้เราพูดในเรื่องของระวัง
ระวัง
ระวังต่อไปก็เพียรเพียรก็ คล้ายๆกันหรือเปล่า
อ๋อข้อแรก
ระวัง
ผมอธิบายผิดสินี่
ครับ
ข้อแรกคือระวังไม่ให้บาปเก่า
ครับ
ไม่ให้บาปเก่ามันเกิดขึ้น
ครับแล้วก็อันที่สองเพียรละบาปเก่าที่มันมีอยู่นี่ให้มันออกไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวโยมจะสงสัยข้อที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ระวังบาปใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นแก่เรา
เกิดขึ้น ครับ
สองเพียรระวังบาปเก่า เพียรละบาปเก่าให้มันหมดไป
ครับ
อันแรกใช้สติเหมือนกัน
ครับ
ทุกข้อในที่นี้สามารถใช้สติได้หมด
อืม
หมายถึงว่าเพียรระวังบาปเก่า
ครับ
ที่มันจะฟุ้งที่มันพูดง่ายๆท่านพระอาจารย์ มันเป็นความเคยชินจนกลายเป็นสันดาน
ที่หลวงปู่อะไรนะท่านบอกนะ
ท่านพระอาจารย์ประสงค์ปริปุณโญ
ท่านบอกว่า <coughs> ถ้าทำเป็นปกติแล้วจะเป็นนิสัยจากนิสัยจะกลายเป็นสันดานอะไรเงี้ย
จงระวังความคิด
ครับ
เพราะในความคิดถ้าคิดบ่อยๆมันจะกลายเป็นพฤติกรรม
ครับ ครับ
จงระวังพฤติกรรมเพราะพฤติกรรมนั้นจะนำไปสู่ความเคยชิน
ครับ
จงระวังความเคยชินเพราะความเคยชินจะกลายเป็นนิสัย
อืม
จงระวังนิสัยเพราะนิสัยนั้นจะกลายเป็นสันดาน
อืม
และจงระวังสันดานเพราะสันดานจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของเราตลอดชีวิต
ครับตลอดเลยใช่ไหมครับ
ตลอดชีวิตขออภัย
แสดงว่ากินข้าวเจ้าเยอะแน่นะ
กินข้าวเจ้าเยอะอาจารย์ <laughs> ข้าวสวย
ข้าวสวยครับ
ดังนั้น เพียรระวังตัวนี้แหละตัวของเก่าที่เรียกว่าสันดาน
ครับ
บางทีเราทำไปเราไม่ได้คิดนะพระอาจารย์
อืม
มันทำไปโดยสันดาน
อืม
มันทำไปโดยสันดานมันทำไปโดยความเคยชิน
ครับ
พระอาจารย์มนุษย์กับสัตว์ต่างกันตรงไหน
ก็ต่างกันที่นี่แหละความคิดความอ่านการประพฤติตัวปฏิบัติตัวด้วยนะครับครับ
ใช่ไหม ต่างกันตรงที่ความเคยชินกับความรู้ตัว
อืมครับ
ความเคยชินของสัตว์เรียกว่าสัญชาตญาณ
อืม
สัตว์กลัวเป็นไหมพระอาจารย์
กลัวครับ
หิวเป็นไหม
หิว
ง่วงเป็นไหม
ง่วง
คนกลัวเป็นไหม
กลัว
คนง่วงเป็นไหม คนหิวเป็นไหม
ครับเหมือนกัน
เหมือนกันครับแต่ทำไมเราเรียกตัวเองว่ามนุษย์ทำไมเราไม่เรียกตัวเองว่าสัตว์
อืม
ถ้าเป็นสัตว์แล้วก็เป็นสัตว์ประเสริฐยังยกตัวเองถึงขนาดนั้น
ครับ
เพราะเรามีคำหนึ่งที่เรียกว่าความรู้ตัว
อืม
ถ้าเราหนีห่างการใช้ชีวิตถ้าเราใช้ชีวิตจากการ รู้ตัวมากกว่าความเคยชินได้เท่าไหร่เราจะเป็นมนุษย์ที่ห่างจากความเป็นสัตว์ได้มากเท่านั้น
อืม ครับ
ฉะนั้นจงให้รู้ตัวมากๆเราจะได้หนีห่างจากคำว่าสัญชาตญาณของสัตว์
ครับ
ครับถ้าเราจะเพียรระวังบาปเก่าไม่ให้มันเกิดขึ้นก็เพียรระวังในสันดานนี่แหละ
อืม
มันฟุ้งขึ้นมาข้างในแล้วก็ระวังอย่าให้มันเกิด
ครับ
ข้อที่สองก็ว่าเมื่อเราจะ อย่าให้มันเจริญขึ้นมาแล้วก็ต้องเพียรละบาปใหม่
ครับ
เพียรระวังบาปใหม่อย่าให้มันเกิดขึ้นมาอีก
อืม
หมายถึงว่าในความคิดที่มันอยากทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นขึ้นมาก็เพียรระวังมันเสีย
ครับ
ระวัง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 เพียรละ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 โดยใช้สติและโยนิโสมนสิการ
ครับ อืม
เพราะอวิชชามันเกิดขึ้นความไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วมันเกิดขึ้น
ครับ
การกระทำความชั่วมันจึงเกิดขึ้นด้วย
อืม
แต่ถ้าเรามีสติรู้จัก ตั้งต้นขึ้นมาด้วยคำว่า เราจะละมันแล้วนะ
ครับ
โดยใช้โยนิโสมนสิการ ทวงชั่งน้ำหนักดูระหว่างความดีความชั่วความถูกความผิดเราจะสามารถป้องกันบาปใหม่ไม่ให้มันเกิดขึ้นมาได้พระอาจารย์ครับ
ครับ อืมครับ อันนี้ก็คือเพียรละบาป
เดี๋ยวผมสงสัยครับ
ว่า <coughs> อะไรยังถ้ามันจะหมดมันจะดังตับนะครับ
มันหมดหรือยัง อ๋อบังเอิญว่าไม่เคยมี
ครับ <laughs> ดีแล้วครับ
<laughs> ครับ
<laughs> เห็นไหมถ้ามีแล้วมันต้องภาวะพะวงนะอาจารย์
ก็ดีครับอาจารย์
อืมครับ
คือความจริงถ้าถามว่าเราปล่อยวาง
อืม
อะไรก็ไม่วันก่อนนี่มีคนด่าผม
ว่า
เป็นพระเป็นเจ้าสร้างโน่นสร้างนี่สร้างทำไม
ครับ
พระทำไมไม่เข้าป่าบำเพ็ญเพียรภาวนา
อืม
พระด้วยกันนั่นว่าผม
อืม
ผมก็เลยว่าสาธุท่านอาจารย์นิมนต์เถอะนะครับ ที่วัดนี้ผมก็รวบรวมปัจจัยญาติโยมซื้อแต่ไม่ได้ซื้อในนามผม
ครับ อืม
ซื้อในนามโยม
อืม
สถานที่แห่งนี้ผมสร้างขึ้นมาก็ผมก็บอกบุญโยมสร้าง
ครับ
ผมก็บอกว่าผมอยากได้สิ่งนี้นะ
อืม
โยมก็รวบรวมปัจจัยทำการก่อการสร้างกันเอง
ครับ
ศาลาหลังนี้ผมก็บอกว่ามันขาดตรงนั้นตรงนี้เขาก็พากันรวบรวมปัจจัยสร้างกันเอง
ครับ
ไอ้ของอย่างนี้ได้มาจากการก่อการสร้าง
อืม
นิมนต์พระคุณเจ้าไปนั่งสมาธิตากแดดอยู่กลางทุ่งนั่นนะอย่ามานั่งอยู่ในวัดนี้
ครับ <laughs> อย่ามานอนในศาลาหลังนี้
เขาสร้าง
อย่ามาอยู่ในกุฏิหลังนี้
ครับเป็นอย่างนั้น
โน่น นิมนต์กลางทุ่งเลยใช่ไหมครับ
ครับไปอยู่กลางทุ่งกลางท่าเถอะเพราะเราจะมาบอกว่าถ้าเราไม่ก่อเราไม่สร้างเราไม่ทำอะไรซะเลยดังนั้น
อืม มันก็ไม่มี
ศรัทธานิวิถามูลชาตาปฏิทิตาศรัทธาที่ปักมั่นแล้ว
ครับ ครับ อืม
ย่อมไม่ งอนแง่นไม่คลอนแคลนไม่หวั่นไหว ศรัทธาของมนุษย์เป็นศรัทธา เหมือนปุยนุ่น
ครับ
ศรัทธาปุถุชนคนธรรมดาเหมือนปุยนุ่นถ้าลมพัดมาทางทิศตะวันออกนุ่นนั้นก็จะปลิวไปทางทิศตะวันตก
ครับ
ถ้าลมพัดมาทางทิศตะวันตกนุ่นนั้นก็จะปลิวไปทางทิศตะวันออก
ครับ
แต่ถ้าศรัทธานิวิถามูลชาตาปฏิทิตาจะปักมั่น ไม่ใช่ไม้หลักปักขี้เลนแต่เป็นไม้ที่หยั่งรากลึกลงในความตั้งมั่นของความคุณงามความดีแล้วจึงเรียกว่าศรัทธา
ครับ ครับผมเรียกว่าเขาเรียกว่ารากแก้วแห่งความศรัทธา
ลักษณะนั้นถูกต้องครับอาจารย์ก็จึงว่าถ้าเราสามารถทำได้ถึงขนาดที่ว่า
ครับผม อืม
เราไม่งอนแง่นคลอนแคลนแล้ว
ครับ
ไม่ต้องกลัวแล้วแต่ถ้ายังภาวะพะวงว่าเอ๊ะไปเที่ยวทำบุญกับพระอรหันต์ได้นั่นไอ้นี่พอเจออรหันต์ ปลอมขึ้นมากับวุ่นกันไปใหญ่อย่างนั้นเรียกว่าศรัทธาหัวเตา
ครับ อืม
อย่างนั้นเรียกว่าสมาธิหัวตอไม่ก็ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย
ครับ
ถ้าทำแบบภาวนาประทานก็คือพัฒนาคุณงามความดีให้บังเกิดมีในหัวจิตหัวใจ
ครับ
อย่างนั้นครับอาจารย์
ครับ
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายครับก่อนที่เราจะไปฉันเพลตอนนี้กำลังจะหมดแรงแล้วนะครับอาจารย์ <coughs> อนุรักษณาประทานครับอาจารย์
<laughs> ครับ ครับ
เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม
ผมก็งงข้อแรกข้อ2มาจนข้อสุดท้ายนั่นแหละ
ครับ
ข้อที่3นี่พูดถึงเรื่องว่าเพียรสร้างคุณงามความดีใหม่ว่างั้นเถอะข้อที่4หมายถึงว่า
ครับ
เพียรรักษาความดีเก่า
รักษา ครับ
ข้อแรกพัฒนาคือพัฒนาคุณงามความดีให้มันบังเกิดขึ้นบังเกิดมีแก่ตัวเรา
ครับ ครับ
ครับส่วนข้อสุดท้ายพูดถึงเรื่องที่ว่าเพียรรักษาความดีเก่าเอาไว้
อืม
บางคน มีคำพูดเก่ามีคำพูดเก่าบางที่ผมบอกว่าบางคนเนี่ยหมายถึงว่าบางคนต้นคด ปลายตรง
ครับ
บางคนต้นตรง
ปลายคด
ปลายคด
ครับ
เหล็ก ไม้คดไว้ทำขอ
ครับ
เหล็กงอไว้ทำเคียว
ครับ
คนคดอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลย
อืมแค่อย่างเดียวใช่ไหม
คนคดอย่างเดียวครับอย่างอื่นน่ะมันคดมันงอมันยังสร้างประโยชน์ได้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
หนทางเคี้ยวคดควรจร
อืม
หนทางนี่ถึงมันจะเคี้ยวจะคดควรจร
ครับ
ไม้คดทำศรย่อมได้
อืมครับ
เหล็กคดทำเคียวไว้ใช้
ครับ
คนคดชั่วร้ายสิ้นดี
ไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรดีเลยครับ
อืม
คดต้นไม้เขาเอาไปบูชานะพระอาจารย์
อืม
เคยเห็นคดไม้สักไหม
ครับ
คดในหินเขาก็เอาไปบูชาพระอาจารย์
ครับ อืม
คดในสัตว์เขายังเอาไปบูชาเลยครับ
ครับ
มีคดคนอย่างเดียวที่มันบูชาไม่ได้
ไม่เอาเลย
คดในข้อ
งอใน
งอในกระดูกแล้วจะบูชาคนอย่างนั้นก็ยังไงอยู่
ต้องไปหาหมอครับอาจารย์
ทำไมพระอาจารย์ครับ
เอาคดในข้องอในกระดูกไง
เป็นโรคเกาต์เหรอ
โรคเกาต์ ครับ
มันก็แปลกดีเหมือนกัน
ครับ
ไอ้คนคดอย่างเดียวเนี่ยใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย
อืม
เพียรรักษาความดีที่บังเกิดมีในหัวใจของเราเนี่ย
ครับ
รักษาเอาไว้
อืม
แล้วสร้างความดีใหม่ให้มันบังเกิดขึ้น
ครับ
ครับคือรักษาไม่ใช่ว่า เริ่มแรกน่ะดี ขึ้นต้นเป็นลูกฟัก รับหลังข้างหน้าเป็นลูกฟัก รับหลังเป็นลูกแตง
ครับ
ข้างหน้าเป็นตำลึง ข้างหลังเป็นตำแย
ครับ
อย่างนี้ไม่เอา
อืม
ผมพูดเรื่องนี้ผมก็นึกถึงคำพูดท่านเจ้าคุณอาจารย์
ครับ
พระธรรมทิติยาน
ครับ
ท่านบอกว่าเกิดเป็นคนเนี่ยอย่าเป็นคนตาลปัตร
ครับ
ให้เป็นคนพัดยศ
ครับ
เป็นคนตาลปัตรหมายถึงว่าตาลปัตรเนี่ยข้างหน้ามันสวย
ครับ
ข้างหลังมันเรียบ
อืม
มันไม่งาม
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันข้างหน้า
คือหน้าอย่างหนึ่งหลังอีกอย่างหนึ่ง
หน้าอย่างหนึ่งหลังอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นพัดยศพัดยศมหาพัดยศพระครูพัดยศเจ้าคุณ
ครับ ครับ
ข้างหน้าก็เหมือนกันข้างหลังก็เหมือนข้างหลังก็เหมือนกัน
ครับ
หน้าสวยยังไงหลังก็สวยอย่างนั้นหน้าหล่อยังไงหลังก็หล่ออย่างนั้น
ครับ ครับ
อย่างนี้จึงเรียกว่า คนตาลปัตรกับคนพัดยศ
ครับ
อย่าเป็นคนตาลปัตรจงเป็นคนพัดยศ
ครับ
ในคำพูดของครูบาอาจารย์
อืม
จึงว่าเพียรรักษาความดีไว้
ครับ
และความดีเก่าที่มันบังเกิดที่มันมีอยู่ในหัวใจก็รักษามันเอาไว้ความดีใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นก็เพียรทำเพียรก่อเพียรสร้าง
ครับ
สร้างมาได้ก็รักษามันเอาไว้
อืม
อย่างแรกพระพุทธเจ้าท่านพูดถึงเรื่องว่า <coughs> ความเลวที่มีอยู่ พึงละมันเสีย
ครับ
ความเลวที่จะเกิดมาใหม่ พึงแก้ไขอย่าให้มันเกิด
อืม
ความดีที่มีอยู่จงรักษาเอาไว้
ครับ
ความดีที่จะเกิดขึ้นเพียรพยายามสร้าง
ครับอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลครับประธานสี่
ประธานสี่อย่างครับผมพระอาจารย์ครับ
ครับ
ที่ต้องรวบรัดตัดความเพราะตอนนี้ ยังไงก็เนาะ
ครับ
เรื่องฉันเรื่องเล็กอาจารย์แต่
ครับแต่ถ้าไม่ได้ฉันล่ะครับ
ใหญ่มากเลย
ครับ
<laughs> ไปฉันก่อนพระอาจารย์
อ้าว อ้าวครับผมก็สำหรับเทปนี้ก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็โปรดติดตามรับชมในเทปต่อๆไป
ครับ
นะครับโดยอาตมาภาพพระบรรลือปโบโลและพระอาจารย์ไพโรจน์โอภาโสนะครับก็จะมาพูดมาคุยให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังเป็นลำดับสืบต่อไปสำหรับเทปนี้เจริญพร
ครับ ครับ เจริญพร